สวัสดีครับวันนี้พวกเราเป็นอัปเดตใหม่นะครับ กับขาดูขาแรกนะครับผม เอาเฮ้ย ไม่ใช่ครับ เอาเอาเฮ้ยระเบิดเถอะ ทิ้งใหม่ โอ้โห ทำไมครับ นี่ครับ ดูครับนี่ครับ เป็นใหม่ มีความ มีอัปเดตทุกวัน รู้สึกได้เกิดอะไร สร้างบ้านแล้ว วันนี้ครับอัปเดตมาใหม่ มาดูกัน เกมแล้วของเจ้าเนี่ย
อะไร มีการบ้านปะน่ะเราอะ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
แน่ใจ
ไม่ใช่ โอเค ขอโทษทีนะครับผมเมื่อกี้มีเสียงไปหน่อย บุ๊คเคเว่น นี่ ต้องผู้สร้างแบบนี้ ถึงจะได้ เอาเฮ้ยแลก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  นี่ครับมีอัปเดตมากมาย ครับมาลองมาดูครับ นี่ครับอัปเดตมาใหม่ นะครับ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นรถแข่ง รถรถต่อสร้าง อะไรที่อันนี้มาอย่าง เนี่ย อันนี้เป็นบ้านฟรี นี่ครับ นี่ครับ มันจะมีให้บอกด้วย บ้านนี้เข้าไปดีไหมคือ เอาเฮ้ย นี่จะเป็นบ้านหลังนี้ หมายความว่าอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ ถ้าจะมีอัปเดตอะไรอีก มันหายไปแล้วสิ เมื่อก่อนมีอัปเดตอีกอันนี้ไปแล้ว พวกไอเทม ลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้พบกันใหม่นะครับถ้าอยากจะมีคลิปอะไรอีกก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ